สวัสดีเพื่อนๆชาว PokemonGO ทุกคนนะครับก็หลังจากที่เราได้พักผ่อนกันอย่างยาวนานเลยนะครับเพราะว่าไม่ได้มีกิจกรรมใหญ่ๆมาเนาะตอนนี้นะครับกำลังจะถึงกิจกรรมใหญ่แล้วอย่าง Go Wild Area ปี สองพันยี่สิบห้า ตามธรรมเนียมนะครับ ห้า วันก่อนกิจกรรมใหญ่ก็ต้องมีกิจกรรมที่เราเล่นแบบจุกๆตลอดทุกวัน โดยในรอบนี้นะครับคือกิจกรรมสู่ธรรมชาตินะครับเป็นกิจกรรมให้เพื่อนๆนะครับกระตุ้นก่อนไปเล่น Go Wild Area นั่นเอง ซึ่งรายละเอียดจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ กิจกรรมสู่ธรรมชาตินะครับ อย่างที่บอกไปเป็นกิจกรรม ห้า วัน ก่อนที่จะเริ่มกิจกรรมใหญ่ Go Wild Area ปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับ ดังนั้นนะครับมันจะจัดในวันจันทร์ที่ สิบ พฤศจิกายน เวลา สิบโมงเช้า จนถึงวันศุกร์ที่ สิบสี่ พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบห้า เวลา สองทุ่ม โดยในกิจกรรมนี้นะครับมีโปเกมอนที่ปรากฏตัวในธรรมชาตินะครับจะมีโคราต้าโลล่า ยามิรามิ คิบาเนีย โจโรเนโก โมนเมน ซิรุกุ ชูชุปุ เพรอพับ เมเลซี่ คุซุเนะ และก็พาปิมอจินะครับ ซึ่งทีมของโปเกมอนที่เผชิญหน้าในธรรมชาตินะครับ ก็จะลิงก์กับ Go Wild Area เลย ก็คือเอาโปเกมอนประเภทความมืด แล้วก็ประเภท fairy นะครับ ปรากฏตัวในธรรมชาติให้เราได้จับกันนะครับ รายละเอียดถัดมานะครับเป็น Battle Max นะครับ ในรอบนี้เนี่ยมีโปเกมอนเปิดตัวใหม่ด้วย นั่นก็คือเจ้าราวไดแม็กนั่นเองนะครับ จะปรากฏตัวใน Battle Max หนึ่ง ดาว ส่วน Battle Max สาม ดาวครับจะมียามิรามิ และพิเศษนะครับในรอบนี้มี Battle Max สี่ ดาวให้เราตีด้วย จะเป็นสตินเดอร์ร่างเสียงสูงแล้วก็ร่างเสียงต่ำนะครับ ซึ่งเรียกได้ว่านะครับ Battle Max รอบนี้เนี่ยค่อนข้างน่าสนใจมากเลย แต่ก็อย่าลืมนะครับก่อนจะถึงกิจกรรมใหญ่ Go Wild Area นะครับพยายามตุนอนุภาคแม็กอย่าเพิ่งตีเจ้าพวกนี้ไปหมดนะครับเพราะไม่งั้นวันเสาร์อาทิตย์จะทำให้ไปตีโอลังเกะได้ไม่เยอะนะครับ มาถึงอีกรายละเอียดหนึ่งที่น่าสนใจครับก็คือการตีบอสนั่นเอง ตลอด ห้า วันนะครับจันทร์ถึงศุกร์บอส ห้า ดาวนะครับจะไม่เหมือนกันสักวัน แถมบอส ห้า ดาวในแต่ละวันนะครับช่วงเวลา หกโมงเย็นจนถึง หนึ่งทุ่ม ยังมีกิจกรรมตีบอสประจำวันนั้นๆด้วยนะ เริ่มกันที่วันจันทร์นะครับที่ สิบ พฤศจิกายน จะเป็นลูเกียชาโดแล้วก็โฮโอชาโดวันอังคารที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะครับจะเป็นคาปูโคเคโคแล้วก็คาปูเทเทฟู วันพุธที่ สิบสอง พฤศจิกายนนะครับจะเป็นเนคอสมาแผงคอแห่งสนธยา วันพฤหัสบดีที่ สิบสาม พฤศจิกายนนะครับเป็นคาปูบูลูลูแล้วก็คาปูเลฮิเล แล้วก็วันศุกร์ที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนะครับเป็นเนคอสมาปีกแห่งรุ่งอรุณนะครับซึ่งสิ่งที่พิเศษกว่านั้นนะครับก็คือคาปูทั้ง สี่ ตัวนะครับถ้าเพื่อนๆจับได้นะครับมันจะเรียนรู้ท่าโจมตีชาร์จพิเศษนะครับธรรมชาติพิโรธประเภท fairy นั่นเอง และเจ้าเนคอสมาทั้งสองฟอร์มนะครับหลังจากตีสำเร็จเรียบร้อยแล้วครับยังได้รับพลังงานสำหรับการรวมร่างนะครับถ้าตีแผงคอแห่งสนธยาจะได้รับพลังงานโซล่าและถ้าตีแบบปีกแห่งรุ่งอรุณนะครับจะได้รับพลังงานลูน่าเอาไว้รวมร่างนะครับกับเจ้าโซกาเลโอแล้วก็ลูนาอาร่านั่นเองนะเรียกได้ว่านะครับใครที่ยังมีพลังงานไม่มากพอนะครับก็จำวันและเวลาของมันไว้ให้ดีๆ โดยเฉพาะถ้าว่างเวลาหกโมงเย็นจนถึงหนึ่งทุ่มนะครับการตีช่วงเวลานั้นเนี่ยหากจับได้นะครับยังได้รับลูกอม เอ็กซ์ แอล หนึ่ง เม็ดด้วยพอเป็นโบนัสประจำซีซั่นเรื่องเล่าแห่งการแปรเปลี่ยนนั่นเองใครที่จะไปตีนะครับก็ขอให้โชคดีกันทุกคนเลยนะ และก็ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆตีบอส ห้า ดาวในระหว่างอีเวนต์สู่ธรรมชาตินะครับ มีโอกาสได้รับพื้นหลังพิเศษใหม่นะ เอาไว้เป็นที่ระลึกนะครับ แสดงว่าเราจับในช่วงเวลาของกิจกรรมใหญ่อย่าง Go Wild Area นั่นเอง มาถึงสำหรับโบนัสอีเวนต์ของกิจกรรมสู่ธรรมชาตินะครับ อาจจะถูกใจสายตีไกลหน่อยนะ เพราะว่าเขาเพิ่มจำนวนสูงสุดของบัตรตีบอสระยะไกลนะครับ เป็น สามสิบ ครั้ง ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ หรือเรียกง่ายๆนะครับ ช่วงสู่ธรรมชาติ ขีดจำกัดการตีบอสระยะไกลเนี่ยจะเป็น สามสิบ ครั้ง และในช่วง Go Wild Area นะครับ วันเสาร์ถึงวันอาทิตย์ สิบห้าถึงสิบหก พฤศจิกายนนะครับ ขีดจำกัดการตีบอสระยะไกลนะครับ ก็จะไม่จำกัดเลยและเขาก็ใจดีนะครับ เพราะว่าในวันจันทร์เนี่ยมันเป็นโฮโอชาโดกับลูเกียชาโดในการตีบอสเนาะ ดังนั้นก็เลยมีโบนัสนะครับ สามารถใช้ ที เอ็ม ท่าชาร์จ ช่วยให้โปเกมอนชาโดนะครับ ลืมท่าชาร์จระเบิดอารมณ์ได้ อีกรายละเอียดหนึ่งนะครับ เป็นงานวิจัยภาคสนามเนาะ ในกิจกรรมนี้นะครับ ก็มีงานวิจัยประจำอีเวนต์เหมือนกัน ซึ่งของรางวัลนะครับ ก็จะเป็นการเผชิญหน้ากับโปเกมอนทีมอีเวนต์ แล้วก็รางวัลอื่นๆ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นพวกโปเกมอนที่พบในธรรมชาตินั่นแหละ คงเป็นธีมความมืดแล้วก็ธีม fairy นะครับส่วนไอเทมอวตารก็สติกเกอร์ใหม่นะครับ ในกิจกรรมนี้ก็มีเหมือนกัน เขาจะมีขายนะครับ เป็นชุด costume คิเทรุคุมะ แล้วก็ทรงผมสไตล์กิโม แต่ก็ยังมีของฟรีให้เรานะครับสำหรับรางวัลบัตรผ่านโกสู่ธรรมชาติเนาะ เขามีเสื้อยืด Go Wild Area นะครับ ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ มอบให้เราฟรีนะครับ เมื่อเราสามารถพิชิตระดับของบัตรผ่านอันนั้นนะ ส่วนใครนะครับที่ซื้อเป็นบัตรผ่าน Go Deluxe นะครับของกิจกรรมสู่ธรรมชาติ ก็จะมีรางวัลนะครับเป็นชุด costume เหมือนกัน จะเป็นทรงผมสไตล์โอลังเกะนะครับ ในส่วนของสติกเกอร์นะครับเพื่อนๆก็สามารถหมุนสอบเกสต็อปแล้วก็เปิดของขวัญได้ ตั้งแต่กิจกรรมนะครับสู่ธรรมชาติไปจนถึง Go Wild Area เลย หรือถ้าใครอยากเสียเหรียญนะครับก็สามารถซื้อได้ที่ร้านค้าด้วยนะ และก็สำหรับใครนะครับอยากซื้อตั๋วในกิจกรรมสู่ธรรมชาตินะครับเขามีตั๋วคู่มือสู่ธรรมชาติ เป็นตั๋วนะครับที่ถ้าเราซื้อแล้วเราจะได้รับงานวิจัยแบบจำกัดเวลาสำหรับอีเวนต์นี้ โดยจะมีของรางวัลนะครับเป็นราวไดแม็กยามิรามิไดแม็กแล้วก็โปเกมอนทีมอีเวนต์อื่นๆนะครับรวมถึงไอเทมพรีเมียมอย่างพวกไดมัชรูมบัตร battle พรีเมียมแล้วก็ ที เอ็ม ซึ่งตัวตั๋วนี้นะครับน่าจะราคาประมาณ เก้าสิบเก้า บาทนะ ซึ่งตั๋วนี้นะครับไม่ใช่ตั๋ว Go Deluxe นะ ตั๋วคู่มือสู่ธรรมชาตินะครับเป็นตั๋วงานวิจัยแบบจำกัดเวลาเท่านั้น อย่าซื้อผิดเด็ดขาดเลยนะครับ ซึ่งตั๋วนี้นะครับสามารถซื้อแล้วก็มอบเป็นของขวัญให้กับเพื่อนในเกมได้ แต่เพื่อนนะครับต้องมีระดับมิตรภาพเป็นเพื่อนสนิทขึ้นไป ไม่สามารถขอเงินคืนได้ และก็ไม่สามารถใช้โปเกคอยซื้อได้ โดยถ้าซื้อใน PokemonGO Web Store นะครับ นอกจากจะได้ตั๋วแล้ว เขายังมอบของแถมเป็นบัตร Battle Premium ให้หนึ่งใบด้วย โอเคครับเมื่อถึงรายละเอียดอีกรายละเอียดหนึ่งนะครับ ก็คือบัตรผ่านโกสู่ธรรมชาตินั่นเองนะ ตัวบัตรผ่านโกนี้นะครับไม่ได้ครอบคลุมแค่อีเวนต์สู่ธรรมชาติเท่านั้น แต่ยังครอบคลุมไปถึงกิจกรรม Go Wild Area ปี สองพันยี่สิบห้า ด้วย ซึ่งจะเริ่มต้นตั้งแต่วันจันทร์ที่ สิบ พฤศจิกายนนะครับ เวลา สิบโมงเช้า สิ้นสุดนะครับในวันอาทิตย์ที่ สิบหก พฤศจิกายน เวลา หกโมงเย็น ซึ่งตัวบัตรผ่าน Go นะครับจะเป็นบัตรผ่านที่ฟรีนะ ทุกคนสามารถรับได้ฟรีนะครับแค่ล็อกอินในช่วงเวลาสู่ธรรมชาติหรือ Go Wild Area เนาะโดยก็จะเล่นแบบเดิมเลยครับคือเก็บแต้ม Go เพื่อปลดล็อกรางวัลแต่ละระดับนั่นเองนะ โดยขีดจำกัดในการเก็บแต้ม Go นะครับช่วงวันจันทร์ที่ สิบ ถึงวันศุกร์ที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนะ จะเก็บแต้ม Go ได้อย่างจำกัดนะครับ แต่ในช่วงกิจกรรม Go Wild Area นะครับวันที่ สิบห้าถึงสิบหก พฤศจิกายนนะครับวันเสาร์อาทิตย์ เพื่อนๆสามารถเก็บแต้ม Go ได้ไม่จำกัดเลยนะ โดยเพื่อนๆนะครับสามารถเก็บแต้ม Go นะครับได้จนถึงวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะครับเวลา หกโมงเย็น หลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆจะสามารถรับของรางวัลนะครับไปจนถึงเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีของวันที่ สิบหก ได้ ซึ่งย้ำนะครับว่าต้องรับของรางวัลภายในช่วงเวลาก่อนเที่ยงคืนนะ เพราะถ้าไม่รับนะครับของรางวัลจะหายไปหมดเลยนะ โดยถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากอัปเกรดของรางวัลนะครับให้มันดีขึ้น สามารถซื้อบัตรผ่าน Go Deluxe ได้นะ ก่อนจะซื้อหรือไม่ซื้อ Go Deluxe นะครับมันดียังไงนะ เรามาดูของรางวัลแล้วก็โปเกมอนที่จะได้รับกันดีกว่านะสำหรับในเวอร์ชันปกตินะครับเวอร์ชันฟรีสำหรับบัตรผ่าน Go สู่ธรรมชาตินะ จะมีของรางวัลนะครับเป็นการเผชิญหน้ากับเคเซเรีย เสื้อยืด Go Wild Area ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับที่เป็นไอเทมอวตารนั่นเอง แล้วก็มี Stardust เอ็กซ์ พี Monster Ball ลูกอม แล้วก็ของแถมอื่นๆเนาะซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นของแถมที่ไม่ได้เป็นพรีเมียมมากนะครับ แต่ถ้าใครนะครับที่อัปเกรดบัตรผ่านนะครับเป็น Go Deluxe นะ ก็จะมีของรางวัลที่ดีขึ้นนะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คือฝาเงินนะ ซึ่งหลายคนนะครับน่าจะตั้งตารอกันเลยนะสำหรับฝาเงินนะครับใช้เพิ่มค่าพลังหนึ่งอย่างนะ เรียกง่ายๆแหละเพิ่มได้แค่แถบเดียวนะครับ ต้องเลือกระหว่างพลังโจมตี ป้องกันหรือว่า เอช พี นะครับ ของรางวัลอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือการเผชิญหน้ากับ Darkrai Shadow ไอเทมอวตารทรงผมสไตล์โอรังเกะนะครับ รวมถึงยังมีไอเทมพรีเมียมนะครับ อย่างพวกเครื่องหอมไข่ความสุขหนึ่งฟอง เครื่องฟักไข่หนึ่งเครื่อง แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับ หรืออาจจะมีพวกลูกอม เอ็กซ์ แอล ให้เราด้วยนะ ซึ่งอันนี้ก็เอาไปประกอบการตัดสินใจดูแล้วกันนะครับ ว่าจะซื้อดีหรือเปล่านะ ซึ่งถ้าถามผมนะ ผมคงไม่ได้จะซื้อนะครับ เพราะผมไม่รู้ว่าจะเอาฝาเงินไปใช้กับตัวไหนนะ นอกจากฝั่ง Go Deluxe นะครับ จะได้ของรางวัลพิเศษที่เพิ่มขึ้นไปอีกนะ ยังได้รับโบนัสด้วยนะครับ ในแต่ละระดับสำหรับการผ่านระดับที่ สิบห้า นะครับ จะได้ระยะเวลาเครื่องหอมนะครับ เป็น สอง เท่า ผ่านระดับที่ สามสิบ นะครับ จะได้ เอ็กซ์ พี เพิ่มเติมนะครับ ห้าพัน เอ็กซ์ พี จากการตีบอสสำเร็จ แล้วก็จากการ Battle Max สำเร็จนะครับ และก็ถ้าผ่านระดับ สี่สิบห้า นะครับ จะได้รับโบนัสนะครับ ลูกอมเพิ่มอีก หนึ่ง เม็ด ทั้งจากการตีบอส หรือจากการ Battle Max นะครับ รวมถึงลูกอม เอ็กซ์ แอล อีก หนึ่ง เม็ด ทั้งจากการตีบอส แล้วก็จากการ Battle Max ด้วยนะ เรียกได้ว่าก็ค่อนข้างน่าสนใจนะครับสำหรับบัตรผ่าน Go Deluxe สู่ธรรมชาติเนาะ ได้ทั้งของรางวัลที่เพิ่มขึ้น แล้วก็ได้โบนัสที่มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ซึ่งถ้าใครนะครับจะซื้อบัตรผ่าน Go Deluxe สู่ธรรมชาตินะ ก็สามารถไปหาซื้อใน PokemonGO Web Store ด้วยนะครับ เพราะนอกจากจะมีแค่กล่องบัตรผ่าน Go Deluxe แล้ว ยังมีกล่องบัตรผ่าน Go Deluxe ที่มาพร้อมกับอีก สิบ ระดับให้กับเราด้วยนะ สามารถไปเลือกซื้อกันได้นะครับ เพราะว่าก็จะมีของแถมติดมาให้ในแต่ละกล่องด้วยนะ ใครเป็นสายเปย์ในเกม PokemonGO นะครับ ก็สามารถไปเลือกซื้อใน Go Web Store ได้เลยนะ มาถึงข้อมูลประกอบการตัดสินใจนะครับในการซื้อบัตรผ่าน Go Deluxe นะ นั่นก็คือการฝึกขั้นสุดยอดสำหรับฝาเงินนั่นเองนะ ซึ่งถ้าใครนะครับที่เคยใช้ฝาทองก็น่าจะรู้แล้วนะว่าการฝึกขั้นสุดยอดคืออะไร มันก็คือการนะครับที่เราเอาโปเกมอนที่ยังมีระดับค่าพลังนะครับโจมตีป้องกัน เอช พี นะครับยังไม่เต็มหลอดเอามาฝึกนะครับเพื่อเพิ่มระดับพลังงานไปเรื่อยๆเนาะโดยจะฝึกผ่าน quest ต่างๆนะครับซึ่งในตัวฝาทองนะครับเราสามารถฝึกได้ทั้ง สาม ค่า แต่สำหรับฝาเงินนะครับเราจะต้องเลือกค่าใดค่าหนึ่งนะครับในการฝึกโปเกมอนตัวนั้นเนาะ โดยตัวฝาเงินนะครับจะเป็นไอเทมที่ใช้ได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น และการฝึกกับโปเกมอนนะครับโปเกมอนตัวนั้นเนี่ยจะต้องเป็นโปเกมอนคู่หูรู้ใจขึ้นไป หรือเรียกง่ายๆนะครับเอามันมาเป็นคู่หู แล้วก็ทำปฏิสัมพันธ์กับมันแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นคู่หูรู้ใจได้แล้ว ซึ่งตัวฝาเงินนะครับมันมีวันหมดอายุด้วย เพื่อนๆนะครับจะต้องใช้ก่อนวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบห้า เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ใช้นะครับไอเทมนี้จะหายไปเลยนะ แล้วก็โปเกมอนที่ไม่สามารถใช้ได้นะครับก็คือโปเกมอนชาโดว์แล้วก็โปเกมอนที่มีค่าพลังสูงสุดนะครับหรือเรียกง่ายๆแหละว่าค่าพลังมันเต็มทุกหลอดอยู่แล้ว จะเอาฝาเงินยัดใส่ให้มันไปนะครับมันก็ทำอะไรไม่ได้ต่อแล้วเนาะซึ่งในตอนนี้ครับสำหรับโปเกมอนนะครับที่ผ่านการฝึกขั้นสุดยอดไปแล้วนะครับจะยังไม่สามารถย้ายไปโปเกโฮมได้นะ ดังนั้นนะครับเพื่อนๆจะเลือกใช้ไอเทมฝาเงินกับตัวไหนนะก็คิดดีๆนะ เพราะเป็นโอกาสนะครับที่เราจะทำได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้น เลือกโปเกมอนที่คิดว่าน่าจะคุ้มที่สุดนะครับหรือเอาจริงอ่ะเลือกตัวที่ชอบก็ได้นะ ซึ่งถ้าใครอยากได้ตัวสี่ดาวนะครับก็ต้องเลือกโปเกมอนที่มีช่องอื่นนะครับอีกสองช่องเนี่ยเต็มทุกขีดแล้ว แล้วก็ไปฝึกสำหรับอีกช่องหนึ่งให้มันเต็ม มันก็จะกลายเป็นทุกช่องเนี่ยเต็มทุกขีดกลายเป็นสี่ดาวได้แล้วเนาะ มาถึงรายละเอียดสุดท้ายนะครับก็คือภารกิจการฝึกฝนนั่นเองเนาะเมื่อเรานะครับใช้ฝาเงินไปกับโปเกมอนตัวใดตัวหนึ่งแล้วนะครับเราจะต้องเลือกเนาะว่าเราจะฝึกให้กับพลังโจมตีพลังป้องกันหรือ เอช พี นะครับซึ่งการฝึกแต่ละอันนะครับก็ต้องฝึกแตกต่างกันไปนะถ้าใครนะครับไปฝึกสายพลังโจมตีก็จะมีภารกิจนะครับให้เราต่อสู้เคียงข้างกับโปเกมอนที่รับการฝึก ถ้าใครฝึกสายพลังป้องกันนะครับรายละเอียดของภารกิจนะครับก็จะเป็นการเสริมสร้างความผูกพันกับโปเกมอนด้วยการเป็นคู่หูนะครับเล่นด้วยกันสำรวจแล้วก็การจับโปเกมอนเนาะสำหรับการฝึก เอช พี นะครับจะเน้นไปที่การสำรวจกับคู่หูของเรานะครับรวมไปถึงการหมุนเสาโปเกสต็อปนะครับการรับลูกอมจากคู่หูแล้วก็การผจญภัยอื่นๆนะซึ่งเมื่อเราใช้ฝาเงินแล้วนะครับเราจะมีเวลาในการทำภารกิจนะครับทั้งหมด สามร้อยหกสิบห้า วันนะครับก็คือปีนึงนั่นแหละในการฝึกขั้นสุดยอดให้เสร็จสิ้นนะครับใครที่ขาดแต้มเยอะหน่อยนะก็ต้องฝึกหนักหน่อยนะครับส่วนใครที่ขาดแต้มนิดหน่อยนะก็อาจจะฝึกแค่ไม่กี่ขั้นนะครับก็สำเร็จแล้วเนาะ เป็นไงบ้างครับ รู้สึกว่าตัวเองได้พักผ่อนมาเยอะมากพอหรือยังนะครับสำหรับในกิจกรรมนี้เนี่ยแน่นๆกันทุกวันเลยนะ เรียกได้ว่าในแต่ละวันนะครับไม่น่าควรพลาดสักวันเลยนะ แต่สำหรับผมนะครับไม่รู้ว่าจะพลาดสักกี่วันกันแน่นะ เพราะว่าผมนะครับมีอบรมนะครับตั้งแต่วันพุธถึงวันศุกร์เลย แต่ใจของผมนะครับเล็งเจ้าพวกคาปูเอาไว้นะ แต่ถ้ามีโอกาสได้ตีบอสชาโดนะครับก็อาจจะตีสักนิดหน่อย ส่วนโปเกมอนไดแม็กนะครับอย่างเจ้าเราเนี่ยก็อาจจะตีพอเปิดโปเกเด็กบ้าง และถ้ามีโอกาสนะครับจะเน้นไปตีเจ้าสตรินเดอร์แทนนะ แล้วพอพวกวันพฤหัสถึงศุกร์นะครับผมก็จะเริ่มเก็บอนุภาค Max นะครับให้เยอะที่สุดเพื่อออกไปใช้ในกิจกรรม Go Wild Area วันเสาร์อาทิตย์เนาะ ส่วนบัตรผ่าน Go Deluxe นะครับสำหรับผมที่ผมบอกไว้นะ ผมคงไม่ได้ซื้อนะ ส่วนตัวผมจะเลือกซื้อแค่กิจกรรมใหญ่ครับ Go Wild Area เท่านั้น แต่ถ้าใครนะครับที่อยากซื้อนะมันก็ไม่ผิดนะ เพราะเอาจริงนะครับของที่ได้เนี่ยก็ค่อนข้างดีนะ อย่างตัวฝาเงินเนาะรวมถึงยังมีของรางวัลอื่นๆโบนัสอื่นๆอีกนะครับถ้าใครมีกำลังทรัพย์นะครับก็สามารถไปซื้อกันได้นะ และถ้าใครนะครับที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับกิจกรรมนี้นะครับสามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะ แล้วก็ก่อนจะจากกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตาม แล้วก็เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ